สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราอยากชวนทุกคนมานั่งลง ฟังเรื่องราวที่อาจจะสะเทือนใจแฟน McLaren และโดยเฉพาะคนที่เฝ้าจับตาดู Oscar Piastri หนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามากที่สุดของวงการฟอร์มูล่าวันตอนนี้ เพราะในศึก Azerbaijan GP ที่เพิ่งผ่านไป มันคือวันที่ไม่ใช่วันของ Piastri อย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามผมนะครับ เด็กหนุ่มที่ทั้งโลกกำลังจับตา เพราะเขาคือหนึ่งในนักขับที่ถูกพูดถึงว่ามี skill ระดับ top ความนิ่ง ความแม่นยำ และความเร็วที่ทุกคนชื่นชม แต่แล้วในสุดสัปดาห์เดียวกัน เขาเจอกับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นฝันร้าย เริ่มตั้งแต่การชนกำแพงตอน qualifying ไปจนถึงการ jump start ที่ทำให้เครื่องยนต์เข้าโหมด anti-stall จนตกไปท้ายแถว และสุดท้ายจบลงด้วยการ Lock-Up และชนกำแพงที่ Turn 5 ต้อง DNF นี่คือภาพที่เราแทบไม่เคยเห็นจาก Oscar Piastri Andrea Stella ทีมบอส McLaren พูดชัดเลยว่า นี่มันไม่ใช่ Piastri ในแบบที่เรารู้จัก มันไม่ใช่เขาคนเดิมที่นิ่ง เนียบและเฉียบคม แต่เป็น Piastri ที่ถูกความกระหาย ความกดดัน และความผิดพลาดเล็กๆ มารวมกัน จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในอาชีพ และผมอยากถามทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตรงนี้ เคยมีไหม วันที่คุณทำพังหมดทั้งนั้นที่คุณมั่นใจว่าคุณถนัด เคยเจอไหม วันที่ไม่ว่าคุณพยายามอย่างไง ทุกอย่างมันก็ผิดพลาด ใช่ครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ Piastri กำลังเจอ แต่สเตลล่าไม่ได้ตำหนิเขาเลยนะครับ กลับกันเขายืนยันว่า Piastri จะเรียนรู้และกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะนี่คือเด็กที่พิสูจน์ตัวเองมาตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็น F2 F3 หรือแม้แต่ปีแรก ๆ ใน F1 เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเรียนรู้เร็วและแก้ไขเร็ว แต่ในอีกมุมหนึ่ง เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า McLaren เองก็มีปัญหาใช่เล่น Lando Norris ก็ไม่ได้มีสุดสัปดาห์ที่ดี เขาติดรถคันหน้าแซงยากมาก เพราะรถยังมีปัญหาเรื่องการรักษาความเร็วหลังโค้งสุดท้าย และที่เจ็บกว่าก็คือ pit stop ช้าอีกแล้ว มันไม่ใช่ครั้งแรกด้วย แฟนๆ McLaren หลายคนบอกเลยว่ามันเริ่มน่าหงุดหงิดแล้ว แล้วผมอยากถามคนที่ฟังอยู่ว่า คุณคิดว่า pit stop พลาดบ่อยแบบนี้ ควรโทษทีมงาน หรือเป็นเรื่องธรรมชาติของการแข่งขัน หรือจริง ๆ แล้วมันสะท้อนว่าทีมยังขาดมาตรฐานที่จะไปลุ้นแชมป์กับ Red Bull หรือ Ferrari เพราะถ้าเรามองยาวๆนะครับ pit stop คือจังหวะทองที่ทีมสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ แต่พลาดเพียงแค่ไม่กี่วินาที มันคือการทิ้งโอกาสลุ้นโพเดียมไปต่อหน้าต่อตา และ McLaren เจอปัญหานี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จุดแข็งของ McLaren ในปีนี้ คือพวกเขาพัฒนารถให้รักษาความเร็วในโค้งเร็ว High Speed Corners ได้ดีมาก แต่ปัญหาชัดคือ Straight Line Speed บนทางตรงยังสู้ Red Bull ไม่ได้ โดยเฉพาะสนามอย่างบากู Azerbaijan GP ที่มีทางตรงยาวกว่า 2 กิโลเมตรทำให้รถ McLaren ต้องดิ้นรนอย่างหนักเวลาแซง McLaren ยังเจอปัญหาออกจากโค้งช้า แล้วไม่สามารถกดคันเร่งได้เต็มที่ทันทีทำให้เสียเวลาใน sector ที่ต้องใช้ traction สูง นี่แหละครับ สาเหตุที่นอริสบ่นว่า ตามหลังแล้วไม่สามารถเข้าใกล้พอจะใช้ DRS ได้ เพราะ traction ไม่ดีพอ ไม่สามารถรักษาระยะกับรถคันหน้า จุดอ่อนที่แฟนๆแมคลาเรนรู้กันดีคือ กินยางค่อนข้างหนัก เมื่อเทียบกับ Red Bull หรือ Ferrari Azerbaijan GP ชัดมาก เพราะยาง medium และ hard ของนอริสเสื่อมเร็วกว่าคู่แข่งทำให้ไม่สามารถสร้าง undercut ได้ผล ถ้าใครตามสถิติจะเห็นว่า McLaren มักจะดีช่วง qualifying แต่เสีย pace ในช่วงท้าย stint McLaren ใช้เครื่อง Mercedes ซึ่งถือว่าแรงและทนทาน แต่ไม่ได้มีtrick แบบ Honda Red Bull ที่โดดเด่นเรื่อง ERS Deployment ระบบกักเก็บและปล่อยพลังงานไฟฟ้า เวลาเข้าโหมดไล่แซง Overtake Mode จะเห็นได้ชัดว่า McLaren ไล่ได้ แต่ไม่พอจะแซง เพราะ Deployment หมดเร็ว Azerbaijan GP เป็นสนามที่ทดสอบ ERS ชัดมาก เพราะทางตรงยาว ถ้าใครจัดการ Deployment ไม่ดี คือโดนแซงยับ จุดที่ทีมยังปวดหัวคือการ balance รถระหว่าง Downforce และ Top Speed ถ้าตั้งรถให้มี Downforce เยอะ โค้งเร็วดี แต่ทางตรงโดนกิน ถ้าตั้งรถให้ลื่นทางตรง ยางเสื่อมเร็ว แถมโค้งกลางและเร็ว เริ่มสู้เฟอร์รารี่หรือเรดบูลไม่ได้ Azerbaijan GP คือสนามที่บังคับให้ทีมเลือกยอมทางตรง หรือยอมโค้ง และ McLaren เลือกยอมทางตรง กลับมาที่ Piastri กันอีกครั้ง บางคนอาจจะมองว่าเด็กมันยังไม่พร้อม แต่ผมอยากให้มองลึกกว่านั้น เหตุการณ์นี้มันอาจกลายเป็นบทเรียนที่โคตรแพง แต่โคตรมีค่า เพราะการเป็นนักแข่ง F1 มันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็ว แต่คือการจัดการกับความผิดพลาด และการ rebound กลับมา ลองคิดดูนะครับ ว่าอีก 5-10 ปีข้างหน้า ถ้า Piastri กลายเป็นแชมป์โลกจริง ๆ วันนั้นเราจะหันกลับมามอง Azerbaijan GP แล้วพูดว่า ใช่นี่แหละ คือจุดที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น แล้วตลอดปีที่ผ่านมา Piastri ก็พิสูจน์ตัวเองว่า เขาไม่ใช่เด็กธรรมดา เขานิ่ง เขาเร็ว และเขาฉลาดเกินวัย จนหลายคนเริ่มพูดว่า นี่แหละ อนาคตแชมป์โลก แต่ใน Azerbaijan GP ทุกอย่างมันพังลงต่อหน้า เขาพลาด jump start รถดับเข้า anti-stall โดนโทษเวลา แล้วสุดท้ายก็ Lock-Up ชนกำแพง พูดกันตรงๆ มันคือการล้มเหลวทั้งระบบของสุดสัปดาห์เดียว ผมอยากให้คุณที่กำลังฟังลองวางตัวเองเป็น Piastri ดู คุณจะรู้สึกยังไง เมื่อโลกทั้งโลกที่เคยชื่นชมคุณ กลับหันมาวิพากษ์วิจารณ์ คุณจะรับแรงกดดันไหวไหม ถ้าแฟนๆ บอกว่า นี่มันไม่ใช่ Piastri คนเดิม แต่ที่น่าสนใจคือ Andrea Stella ไม่ได้ซ้ำเติมเขาเลยนะครับ กลับกัน เขายืนยันว่านี่คือความผิดพลาดที่ไม่ธรรมดา และมั่นใจว่า Piastri จะเรียนรู้จากมันได้เร็ว นี่แหละครับที่ผมอยากให้เรามองต่างมุม เพราะการเป็นนักแข่ง F1 ไม่ใช่การไม่มีวันพลาด แต่มันคือการพลาดแล้วลุกขึ้นมาให้ได้ ลองคิดถึงเซบาสเตียนเวทเทลที่ปีแรก ๆ ก็พลาดจนโดนล้อว่าคริสเตียนเวทเทล หรือแม้แต่ลุยส์แฮมิลตันที่เคยทำพลาดจนเสียแชมป์ 2007 แต่พวกเขาเอาความล้มเหลวเหล่านั้นมาเป็นเชื้อเพลิง สุดท้ายก็กลายเป็นแชมป์โลก ผมอยากให้ฟังหน่อยนะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็น Piastri คุณจะลุกขึ้นยังไงหลังจากพังหมดทั้งสุดสัปดาห์ คุณจะเลือกโทษโชคชะตา หรือจะหันกลับมาเรียนรู้จากมัน คำถามเนี่ยไม่ได้มีแค่ Piastri เท่านั้นหรอกครับ แต่มันคือสำหรับทุกคนที่เคยเจอวันแย่ๆ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจริงก็ไม่ต่างจากสนามแข่ง คุณพลาดได้ คุณล้มได้ แต่สิ่งสำคัญกว่าคือ คุณกลับมาได้หรือเปล่า Andrea Stella เชื่อมั่นใน Piastri และผมว่าแฟนๆ McLaren ส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อในตัวเขาอยู่เช่นกัน เพราะนี่คือเด็กที่ไม่ได้โด่งดังเพราะโชคช่วย แต่เพราะความสามารถจริงๆ แต่สิ่งที่เราต้องจับตาต่อไปคือ ในอีก 7 สนามที่เหลือของฤดูกาล McLaren จะจัดการกับ pit stop อย่างไร จะใช้ศักยภาพของรถได้เต็มร้อยแค่ไหน และ Piastri จะ rebound กลับมาได้อย่างที่ทุกคนหวังหรือเปล่า และผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ คุณคิดว่า Piastri พร้อมที่จะเป็นแชมป์โลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแล้วหรือยัง หรือเขายังต้องผ่านบททดสอบแห่งความล้มเหลวแบบนี้ไปอีกสักพักก่อน คิดยังไง ลองแชร์มุมมองของคุณ เพราะ F1 ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคือกระจกสะท้อนชีวิต ที่ทำให้เราได้เห็นความจริงของความพยายาม ความผิดพลาดและการลุกขึ้นใหม่เสมอ